สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ด้วยเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยละกันนะผู้ชมวันนี้เราก็มาจวดกันอีกแล้วที่สองสอง win เองสำหรับใครอยากมาร่วมสุขตื่นเต้นเร้าใจที่นี่คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยแล้วกันนะครับมีคลิปให้ดูทุกวันแน่นอนครับคือเมื่อตอนล่าสุดนี้ที่เราเล่นเป็นเกม Volcano Ridge โอ้โหคืออย่างที่บอกเขาเวลาเราจะเลิกเนี่ยมันเหมือนกับมันจะมีอะไรแรงมาจะให้เราอย่าเพิ่งเลิกนะแล้วมันก็ได้นะงงๆแล้วผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้จะเป็นเกมอะไรที่ค่าย Quick Spin จะตามไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยครับโอเคผมเริ่มเป็นเกม Hidden Valley ของค่าย Quick Spin อีกแล้วนะ Quick Spin อีกแล้วคือผมคิดว่าค่าย Quick Spin มันภาพค่อนข้างสวยอันนี้ผมบอกเลยว่าเราสามารถเลือกได้ว่าให้ Y มันเริ่มต้นที่คูณหนึ่งหรือคูณสองมันก็จะเริ่มที่ยี่สิบเนาะคือมันเลือกแต่ผมเอาเป็นคูณสี่ถึงคูณสิบไปเลยดีกว่ามันค่อยแบบมีโอกาสได้ลุ้นแต่ว่าเริ่มที่หกสิบนะโอเคเราไปดูรายการจ่ายก่อนนี่รายการจ่ายนะครับเป็นตามนี้คือเราเลือกได้นะครับว่าเราอยากเล่นเท่าไหร่เนาะ free spin เนี่ยมาสามแถวกลางเท่านั้นแถวสอง สาม สี่ลุ้นโบนัสนะครับพอเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องลุ้นอีกว่าเราจะได้หมุนกี่ครั้งอีกแล้วเราก็จะลุ้นว่าไอ้ตัวพวกนี้จะเป็น วายหรือเปล่านะ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาลุยเลยดีกว่าเรามีมาอ่ะห้าพันนาทีกลมๆครับ เอาเล่นตาละหกสิบแล้วกัน มาดูกันจักหน่อย ตึงตึง ตึงตึงตึง ตึงตึงอุ๊ยอ่าโอ้ยโบนัสนี่คือมาทำให้เราได้ลุ้นตลอดนะโบนัสเนี่ย อ้าวเอ้าอยู่ดีก็เป็น ห้าพันหนึ่งร้อย เฉยอ่าไปไปมาๆนี่เราจะขึ้นมาแล้วเนี่ย อ้าวโบนัสครับ กรึบ กลุ่มกริมโอ้ยก็จะแบบกลุ่มกริมแต่ไม่มีอะไรมาเลย โอ้โหเหลือ สี่พันแปดร้อย แล้วครับตอนนี้อ่ะมันเริ่มต้นใหม่อ่ะจัดไป ตืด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  อือหือถ้าแถวแรกมาเป็นไอ้ตัวนี้นะเราได้ครบเลยครับ ปึ๊บ โบ โบโอโอโอ้โหโบนัสอยู่ข้างบนเลยครับ โอ้ยลงนี่คือจบแล้วเมื่อกี้เสียดายว่ะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย อือหือ ตืด ดืดดืดดืดตาปานานาปานานาปานานาปัมปัม โอ้โหเหลือสี่พันหนึ่งร้อยแล้วอะ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเหลือสามพันเก้าแล้วนะเออเอาเราเป็นโบนัสอีกแล้วครับได้ลุ้นอีกแล้ว ฮึบ โอ้ยไม่ลงเลยว่ะ เฮ้ยโบนัสมาบ่อยอยู่เด้ สามพันเจ็ดร้อยแล้วครับจังหวะนี้ เนี่ยคือโบนัสมันมาให้เราได้ลุ้นโคตรบ่อยนะคือถ้าเราไม่ได้เข้าโบนัสนี่โอ้โหจบเลยนะ ตอนนี้คือเราลุ้นตัวคูณเยอะด้วยแหละแต่ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าไม่ได้เน้นตัวคูณเน้นเข้า free game เนี่ยเอาไปเป็นคูณหนึ่งคูณคูณสองก็ได้นะครับเหมือนกันนะ เฮ้ย สามพันสองนะ เฮ้ย เอาแล้วเหลือสองพันเก้าแล้วครับ เอา ดูดิ มาอย่างยากเลยครับ โอ้ต้องมาหน่อยเด้อวะ โอ้ย โอ้โอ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 ดูดิโอ้โหมาอย่างยากเลยอ่ะ เอา โอ้โหเราเงียบกริบเราเงียบกริบ เฮ้ย โอ้โหคุณผู้ชมดูครับ แล้วเหลืออยู่ สองพันสี่ร้อย แล้วนะ เฮ้ยมันจะไม่มาจริงดิวะเพื่อน มาร้อยยี่สิบไป ขออนุญาตกดเองแล้วกันครับมาแล้วเป็นโบนัสเฮ้ย ฮึบ โอ้ยไม่ลงอ่ะโอเคให้มันเหลือสัก สองพัน ผมขออนุญาตเปลี่ยนแล้วกันครับ คือเราไม่ได้เราก็จะไม่ฝืนนะเอาจริงๆผมก็จะไม่ฝืนนะโอเคคุณผู้ชมก็เอาไว้เป็นประมาณนี้สำหรับ Hidden Valley ถือว่าทำไม่สำเร็จแล้วเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราเปลี่ยนเกมแล้วกันนะคุณผู้ชมนะยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมเด้อ